เอาละครับ อีหยังนะครับ โอ้ย อยู่ครับ ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้วครับ เรียบร้อย
สอง สองหางแล้วเว้ย สองสาม อันนี้น้องมีสองหางแล้วเว้ย น้องมี เอ้า มีสองว่ะ มีสองตัวเลย
สองครับ เออ เอาอีกแล้ว
สองตัวเลย
ได้สามแล้วครับแม่นี่ครับ
เอาผู้เดียวเลยสามตัว
เออ สำหรับมื้อนี้ครับ บรรยากาศลงแหจับปลานะครับ บ้านดูโศกนะครับ อำเภอสำโรงทาบครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง บัตร 500 นะครับ
เก็บแหกันเลยครับ
จ้างหนูจักแพครับ 80 80 แพ แพละห้าเนาะ มื้อนี้รุ่นของใหญ่ครับ เพิ่นว่า
เก็บแหกันเข้าไปเลยครับ
รุ่นไซส์ 80 นี่ เพิ่นว่ามีสามตัวครับ แต่ว่าสิเห็นบ่
จับได้ไปนะครับ ขอให้เป็นเบอร์โชคเบอร์หมานของพี่ของน้อง
บ้านดูโศกนะครับ อำเภอสำโรงทาบครับ สุรินทร์นะครับ บัตร 500 ครับ
สาม สอง หนึ่ง ไป
จวดพี่น้อง
หมาสุขุมสุขคนนะครับ
เอาละครับ แหแรกครับ ลงสู่ผิวน้ำครับ แหแรกครับ หนองบ้านดูโศกนะครับพี่น้อง เอา แหแรกครับ เงียบนิ่งครับ ใส่แหสองครับ สาวแหสองครับ แหแรกกันหมักไปก่อนครับ สำหรับหนองนี้น้ำเลิกแน่นะครับ 4-5 เมตรว่าซั่น หนองมีกำแพงล้อมรอบอย่างดีนะครับ ไงครับ จวดลงแล้วครับ ไปเลยครับ มีแก่บ่ มีลากแหบ่ รอจังหวะครับ รอจังหวะครับ แหแรกครับ น้ำลึกแน่นะครับ บ่แม่นลึกแน่แล้วพี่น้อง ลึกเติบแล้วครับ แหยืนตรงทีรี่เลยวะ นะครับ โอ้ อยู่มุมนี่แล้วที่มัน โอ้ แล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ตัวแรกครับ ปลาบึกครับ
แหหมา แหหมา มันแหหมา
พ่อน้องแป้งนะครับ
แหไม่เงี้ยว โอ้
มาแล้วครับ โอ้ เซียนแบงค์ก็ได้ครับผม เซียนแบงค์
หมกกูเพิ่ม หมกกูเพิ่มครับ โอ้ย น้องแม่ง โอ้ย น้องแม่งไปโซ่ก่อน โอ้ย ไปสุด
20 บวกว่าลูกแม่
10 บวก 10 บวกอยู่
20 บวก
บ่ต้องหันเงียงเลยครับแม่ บ่ต้องหันเงียง
เอาใส่
โอ้ย น้องแบงค์ ที่ตีข้าใส่น้องแบงค์
เอา
เอา
ใส่พี่น้องนะครับ
อีเสริมใส่ 3-4 โลครับ
เอา นี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับตัวหนึ่ง
ไอ้นี่บอก
โอ้ ของใหญ่ตัวนั้น
มันบอดได้เลย เอา
ใส่ 20 บวกอยู่ครับ
หน้ามืดเลยนะพี่น้องครับเด้อ จะได้พี่น้องเขาก็จะ โอ้ย ครับ
บัตร 500 ครับ ได้ตัว ผู้ใดได้ตัวใหญ่ก็หมานแล้ว เอา ผู้ใดได้ตัวใหญ่ก็หมานก่อนหมู่ละไป
ระวัง เล่น วางเลย
เล็กระวัง เล็กระวัง ถึงนกขึ้นนะครับ เอา คนน้อยนะครับ
แพ้ไก่ครับพี่น้อง แพ้ไก่
เอาคนละสองถุงครับ
ถึงไว้
เอาครับ เอา เอา
ถึงไว้
เซียนเล็ก
เรือ เรือ น้องพาเล็ก
โอ้ กำหางไว้ครับ
มาทำได้ครับ น้องบ้านดูครับ บอยทำการหลายปี
พรานเล็กครับ เอาแล้วครับ เรียบร้อย
ครับ เอา น้องเล็ก เอา โยนแล้ว เอา น้องเล็กครับ น้องเล็ก เล็กตัวหน้า เอา
เอาสู้นะพี่น้องเด้อนะครับ น้ำมันเลิกแน่นะครับ
เห็นไหนช่างหนูเอาอัดตัวใหญ่เบิ่งเนี่ย
บ่ค่อยได้รับน้ำไผดอกช่วงนี้ โอ้ย บ่ เป็นจังได๋เนาะ โทรบ่ได้ ตัวนี้บอกเพิ่นแน่ บอกเพิ่นแน่ บอกเพิ่นแน่ กำลังจัดรายการอยู่
นี่คือบรรยากาศครับ ลงแหจับปลานะครับ
เขาได้ปลาเลยเด้อ
กีฬาการลงแหจับปลานะครับ ที่ได้ประโยชน์หลายส่วนครับ ได้กินได้ขายครับ ได้ซื้อได้ขายนำ ได้ออกกำลังกายนำครับ อยู่บ้านดูโศกครับ อำเภอสำโรงทาบครับ สุรินทร์นะครับ เอา ห้าวแหครับ นี่ห้าวครับ แพขึ้นแล่นๆ
น้ำมันอยากเย็นๆ นะพี่น้องครับเด้อ ปลาอาจสิเร็วแน่ครับ พี่น้องก็ใจเย็นครับ
น่าจะโดนครับ น่าจะโดนอยู่
โอ้ ตาวิชัยครับ เปลี่ยน
เอาครับ เอาใจครับ
ตาวิชัยมือถือไปบ่เนี่ย
จับหางครับ
อาจจะเร็วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันใสน้ำนะครับพี่น้อง น้ำมันใสน้ำ
ปลาหยังครับ คืองัดขึ้นแบบนั้น ปลาหยังคืองัดขึ้นแบบนั้น ขอนบ่ <laughs> ขอนไม้ก็มีครับ
แพเขียวจะได้จังไหนมาหาหมู่
เอาละครับ อีหยังนะครับ โอ้ย อยู่ครับ ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้วครับ เรียบร้อย
สอง สองหางเอาเลย
สองสาม
อันนี้น้องดูสองหางเอาเลย น้องดู
เออ เลขสองว่ะ
เลขสองตัวเลย
สองครับ เออ เอาอีกแล้ว
สองตัวเลย
ได้สามแล้วครับแม่นี่ครับ
เอาผู้เดียวเลยสามตัว
เออ
เอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย
ไอ้ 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 พี่ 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 พี่
อันนี้สาม
โอ้
เอาสามตัว ตัวพอแล้ว
สามตัวครับ ผู้เดียวมัน
โอ้ย ประมาณ
100 โลแล้วครับ
ปลาผู้เดียวสามตัว บาทได้เลย
บัตร 500 ครับพี่น้องนะครับ
โอ้
ครับเนาะ
ตัวละ 20 บวกอยู่ครับ
สู้เขาเด้อลูกแดง สู้เขาเด้อ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ พ่อดุก พ่อดุก เตรียมมาซื้อปลาเด้อ พ่อดุกเอ้ย ปลาหมึกอะ มา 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 ราคาเท่าไหร่มันต้องลงเอา อย่าไปปล่อยสา
ตัวใหญ่ครับ สามตัวนะครับ บัตร 500